เปเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บในพื้นที่ป่าอนุรักษ์ชนิดที่สอง นะครับ เรายังคงใช้ลักษณะของเปความยาวนะครับความแข็งแรงเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่าการผูกจะแตกต่างกันเล็กน้อยซึ่งจะใช้วิธีแบบที่หนึ่งหรือแบบที่สองขึ้นอยู่กับสถานการณ์นะครับก็ผู้ช่วยเหลือหรือผู้ปฏิบัติหรือชุดลาดตระเวนก็ให้เลือกเอานะครับว่าวิธีไหนเหมาะสม ขั้นตอนนี้นะครับเราจะผูกเชือกตะกรุดเบ็ดที่ไม้สองตัวสองข้างพร้อมกันเลย ขึ้นด้วยตะกรุดเบ็ดนะครับ ขึ้นตอนแรกนะครับเราก็จะล็อกปลายเชือกด้วยการเชือกคลายตัวหรือหลุดนะครับ หลังจากนั้น ผู้ช่วยเหลือสองคนนี้จะทำการสลับไขว้เชือกกัน ให้เชือกมันไขว้อยู่ตรงกลางเปลนะครับกะให้ดีแล้วก็มายึดด้วยตะกรุดเบ็ด ระยะนะครับก็ดูให้เหมาะสมพอประมาณนะครับ ข้อสำคัญคือพอผูกเสร็จแล้วเชือกต้องตึงนะครับแล้วก็เร่งให้ตัว เชือกที่ไขว้อยู่กึ่งกลางเปล เราอาจจะผูกตะกรุดเบ็ดก่อนนะครับแล้วก็ทำการเร่งเชือกให้ตึง เร่งเชือกเลยครับ เร่งเชือกให้ตึง หลังจากนั้นก็มาไขว้เชือกนะครับผูกตะกรุดเบ็ดต่อ กรณีเชือกเมื่อผูกแล้วเราจะไม่ให้เชือกขึ้นมาอยู่ลักษณะแบบนี้นะครับให้เป็นลักษณะนี้นะครับโอเค ปมจะได้ไม่ไม่ไม่ทำให้ปลายเชือก โด่งขึ้นมา พอผูกเสร็จแล้วก็ปรับเชือกเร่งเชือกให้ตึงเหมือนเดิมนะครับหลังจากผูกตะกรุดเบ็ดเสร็จปั๊บเร่งเชือกให้ตึงเลยนะครับ เพราะว่าการรับน้ำหนักมันจะได้รับน้ำหนักได้ดีนะครับ แล้วก็เร่งเชือกนะครับทุกครั้งพอผูกปมต่อไปเสร็จปั๊บเร่งเชือกให้ตึงเลยนะครับยิ่งตึงมากเท่าไหร่ยิ่งดี โอเค ทุบได้ โอเค นะครับ อันนี้คือเปเคลื่อนย้ายผู้บาดเจ็บในพื้นที่ป่าอนุรักษ์แบบที่สองนะครับ